โอ้โหนะคะสำหรับร้านแก๊สนี้บอกเลยนะคะ เหมือนบ้านหลังที่2แล้วค่ะล่าสุด นี่ทุ่มเทมากก็คือเนี่ยแทบจะกินจะนอนกันที่นี่เลยโอ้ยนี่คือเฝ้าบอกเลยว่าใครซื้อกับแพรวทุ่มเทมากนะดูก่อนเวลานี้กี่โมงลองทายดูแพรวไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะกี่โมง4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่า ลูกค้านี่ไม่อิงออด4 ทุ่มกว่า ยังอยู่ร้านแก๊สบ้านหลังที่2แทบจะกินจะนอนที่นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แพรวอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แพรวจะพามาชมรถกระบะ ที่ประหยัดน้ำมันโคตรโคตรโคตรนะคะทำไมถึงเป็นน้ำมันโคตรนะคะแครี่ของเราเดิมๆแล้วคือประหยัดอยู่แล้วค่ะแต่คันนี้ถูกติดตั้งแก๊ส lpg นะคะเพิ่มความประหยัดไปอีก ประหยัดแล้วประหยัดอีกนะคะประหยัด โอ้โหมันคือสุดยอดของความประหยัดอะคันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะแพรจะบอกเลยสำหรับกระบะแครี่คันนี้นะคะภายนอกเนี่ย เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะขอบ15นะคะยางเปลี่ยนเป็นแบบยางบรรทุกนะคะแล้วก็เสริมแหนบด้วย มาดูเสริมแหนบเนี่ยเราเสริมเป็นแบบโค้งค่ะเพื่อให้รองรับน้ำหนักเวลาเราขนของหนักเนี่ยมันก็จะขนของหนักได้ดีถึง2 ตันกันเลยทีเดียว 2.5 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ
ถึง 2.5 ตัน
2 ถึง 2.5 ตันคือมัน ขนกันแบบจุกๆไปเลยค่ะลูกค้าเอาง่ายๆขนกันแบบ ขนกันให้สะใจไปเลยอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็เสริมคอกสเตนเลสแบบนี้ด้วยโหแข็งแรงมากนะคะนี่โยกให้ดูเลยว่าแข็งแรงมากๆเราเสริมคอกสเตนเลสด้วยแล้วก็เสริมแหนบเพิ่มความแบบ ขนของเก่งไปอีกนี่แหนบแบบโค้งแบบนี้บอกเลยว่าไม่ยากนะจ๊ะ2 ถึง 2.5 ตันกันไปเลยขนกันจุกๆนะคะแล้วก็เราทำยางบรรทุกด้วยนะคะทำแม็กด้วยนะคะสวยด้วยแล้วก็ขนของได้จริงด้วยนี่โอ้โห แหนบของเราเป็นแบบโค้งนะคะนี่นะเราติดตั้งถังแก๊ส lpg เรียบร้อยอันนี้เป็นแบบ58 ลิตรนะคะคืออัตราการวิ่งได้ถึง400 กิโล กันเลยทีเดียวนะคะอัตราการประหยัดน้ำมันอัตราการประหยัดนั้นนะคะอย่างที่แพรบอกเลยว่าถ้าเทียบเป็นเงินระหว่างตัวน้ำมันเบนซินปกติแล้วน้ำมันเบนซินเนี่ยจะอยู่ที่กิโลละ3 บาทแต่อันนี้ตกกิโลละบาทไป2 บาทประหยัดไปอีกไปไหนถูกไปไหนอีกน้ำมันก็แพงนี่เลยอีกหนึ่งทางเลือกใครที่กำลังมองหารถประหยัด คือหาทางที่แบบทำให้เรา save เงินนะคะแนะนำเลยติดตั้งถังแก๊สแบบนี้นะคะบอกเลยว่าร้านที่เราติดตั้งนะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าเราเลือกงานดีและการันตีคุณภาพลูกค้าแน่นอนที่เราติดตั้งไปไม่ว่าจะเป็น เซโอบอกเลยว่าโอ้โหลูกค้าปรับเริ่มปริมมากบอกเลยแพรแนะนำเลยใครที่กำลังมองหานี่ติดตั้งไปเลยจากติดแก๊สรถคันนี้แครี่คันนี้นะคะแล้วก็คันนี้ติด liner ด้วยถ้ามองดีแต่อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่เราติดรอบข้างแล้วแหละติดข้างๆแล้วนะคะคันนี้ ติด liner ไปด้วยต่างๆ รอบข้างนะคะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวเราไปติดตั้งต่อนะคะนี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเราไปติดตั้ง liner คือบอกเลยว่าโหรถกระบะที่โคตรจะคุ้มค่าทั้งการขนส่งทั้งการแบบขนของก็เก่ง ดีไซน์ก็สวยประหยัดน้ำมันไปอีกคุ้มไปไหนนะคะสำหรับกระบะแครี่คันนี้นะราคารถเปล่าอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นนะโหราคาก็ น่ารักโอ้ยราคาถูกไม่ไหวนะคะแต่ถ้าใครอยากแต่งแบบนี้อยากแบบทำแบบนี้เลย เน้นการแบบขนส่งเนาะลูกค้าแบบเอาไปทำธุรกิจขนส่งอย่างคันนี้โอ้โหเสริมคอกด้วย เสริมขนาดนี้เป็นอะไรเป็นไม่ได้นอกจากขนของแน่ๆขนของหนักบอกเลยว่ากระบะเราคุ้มค่าจริงๆเพราะว่าอะไรตรงช่วงกระบะของเรานะคะพื้นที่ใช้สอยลูกค้าใช้ได้เกือบ 100% ก็คือแบบว่าไม่มีอะไรมากั้นเอางี้ดีกว่าวางของขนของได้เต็มที่นะคะใครที่สนใจนะคะกระบะแครี่ของเราราคารถเปล่าอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าอยากทำแบบนี้อยากติดตั้งแก๊สนะคะหรือว่าอยากทำล้อแม็กอยากทำยางเพื่อคนขนส่งนะคะก็เดี๋ยวแพรจะแปะราคาไว้ทางด้านล่างนะคะให้ลูกค้าแบบว่าดูที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแต่สนใจนะลูกค้าแพรวนะคะเป็นเซลล์ขายรถย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ 0917657786 นะสนใจรุ่นไหนก็ตามของทางซูซูกินะคะทักมาซื้อกับแพรวโทรมาซื้อกับแพรวได้เลยนะคะแพรวจะเปิดเครื่องแต่กี่โมงคะ8โมงเช้าถึง5ทุ่มโทรมาได้เลยค่ะแต่หลัง5ทุ่มยังไม่ปิดเครื่องนะคะแต่จะโทรกลับอีกวันหนึ่งนะคะหรือว่าเมมเบอร์ขึ้นไลน์เลยนะคะถ้าแบบว่าจิ้มไลน์ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเมมเบอร์แล้วขึ้นไลน์ได้เลยนะหรือว่ายิงมาก็ได้เดี๋ยวแพรโทรกลับนะคะโอเคสำหรับไลน์นี้ไปแล้วใครที่มองหารถ แบบคุ้มค่าติดแก๊สแล้วคุ้มค่าแบบนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับไลน์นี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ นะคะสำหรับร้านแก๊สนี้บอกเลยนะคะเหมือนบ้านหลังที่2แล้วค่ะล่าสุดนี่ทุ่มเทมากก็คือเนี่ยแทบจะกินจะนอนกันที่นี่เลยโอ้ยนี่คือเฝ้าบอกเลยว่าใครซื้อกับแพรวทุ่มเทมากนะดูก่อนเวลานี้กี่โมงลองทายดูแพรวไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะกี่โมง4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่า ลูกค้านี่ไม่อิงออด4 ทุ่มกว่ายังอยู่ร้านแก๊สบ้านหลังที่2แทบจะกินจะนอนที่นี่เลยค่ะแบบคือบอกเลยว่ามาดูแลทุกขั้นตอนจริงๆนี่ติดแก๊สคือเฝ้ากันนี่เสมือนแบบว่ามัดนั่งมันติดช่วยเอาถอดน็อตชุบเขาไข่ให้ลูกค้าเลยนะจริงๆอย่าลืมถ้าอยากได้เซลล์ที่ทุ่มเทขนาดนี้นะคะแพรวนะคะยินดียินยอมจะแบบสละตัวเองให้ลูกค้าเองจะดูแลรถลูกค้าเองนะคะอย่าลืมเหมือนเดิมทักมาโทรมาเบอร์แพรด้านล่างนะคะสำหรับไลน์นี้ไปแล้ว สำหรับ YouTube นี้ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้วดีกว่าสวัสดีค่ะโหเบอร์มากเพราะว่า เนี่ยนะมันก็ดึกๆมันก็จะเบอร์อย่างนี้นะคะ